ต่อมาครับเป็นการวิเคราะห์นะครับ เป็นเงื่อนไขที่ใช้ในการวิเคราะห์ Lumped System Analysis นะครับว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างครับที่เราจะสามารถสมมุติฐานให้ระบบเป็น Lumped System ได้นะครับ จากหัวข้อที่ผ่านมานะครับ อัตราการนะครับถ่ายโอนความร้อนนะครับเข้าสู่ระบบนะครับ โดยการ convection นะครับของ Newton Law of Cooling นะครับ จะมีสมการดังสมการที่ 4.6 นะครับ Q กับ SA T ลบ T infinity นะครับ โดยที่ S ก็คือสัมประสิทธิ์การพาความร้อนนะครับ A คือพื้นที่ผิว ส่วน T คืออุณหภูมิณเวลาใด ๆ T infinity ก็คืออุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งนะครับพลังงานความร้อนจากสิ่งแวดล้อมนะครับที่เข้าสู่ระบบนะครับ จะมีค่าเท่ากับ mc delta T นะครับ หรือ m มวล C ค่าความร้อนจำเพาะนะครับ T ก็คืออุณหภูมิณเวลาใด ๆ และ T infinity ก็คืออุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม นั่นหมายถึงนะครับ สมการที่ 4-6 นะครับ จะมีค่าเท่ากับสมการที่ 4-7 นะครับ ในกรณีที่มีการพาความร้อนเข้าสู่ระบบนะครับ นี่คือพลังงานที่ให้เข้ามานะครับ คือสิ่งแวดล้อมนะครับ ส่วนนี้คือพลังงานของระบบที่เพิ่มขึ้นนะครับ นั่นคือพลังงานความร้อนทั้งหมดที่เข้าสู่ระบบได้นะครับ ก็คือ Q max เท่ากับ mc Ti ลบ T infinity ครับผม ค่าเงื่อนไขหลักนะครับที่ใช้ในการบ่งบอกว่าระบบนี้สามารถวิเคราะห์โดย Lumped System ได้นะครับ ก็คือค่าตัวเลข Biot number นะครับ หรือชื่อย่อคือ BI นะครับ ค่า Biot number นะครับ จะมีค่าเท่ากับอัตราส่วนของนะครับความต้านทานในการนำความร้อนและหารด้วยความต้านทานในการพาความร้อนนะครับ Biot number นะครับ จะมีสมการคือ SL ส่วนด้วย K นะครับ หรือถ้ามองเป็น thermal resistance นะครับ L ส่วนด้วย K เนี่ยจะเป็นนะครับค่าความต้านทานของการนำความร้อน ส่วน 1 ส่วน S ก็คือความต้านทานของการพาความร้อนนั่นเองนะครับ ในบทที่ 3 เราได้เรียนรู้กันมาแล้วนะครับ ในการสร้างโครงข่ายของการนำความร้อนและการพาความร้อนนะครับ ไหมเป็นโครงข่ายนะครับ ซึ่งนะครับระบบที่เป็น Lumped System นะครับหรือระบบที่มีการกระจายความร้อนนะครับอย่างสม่ำเสมอทั้งระบบเนี่ยจะต้องมีค่าตัวเลข Biot number นะครับที่น้อยกว่า 0.1 นะครับถึงจะเป็นระบบที่สามารถ assume ได้นะครับว่าเป็น Lumped System นะครับตัวอย่างของการคำนวณตัวเลขนะครับ Biot number นะครับก็จะมีการหาค่า L นะครับหรือค่าความยาวนะครับและค่า Biot number นะครับถ้ากลับไปดูนะครับในสมการนะครับก็จะมีสมการอยู่ 2 ตัวที่เกี่ยวข้องก็คือ L เท่ากับ V ส่วน A แล้วก็ Biot เท่ากับ HL ส่วน K นะครับเราก็ไปดูนะครับตัวอย่างนี้นะครับก็จะมีการหาค่า L นะครับแล้วก็จะมีการหาค่า B นะครับเราไปดูกันเลยนะครับ นะครับตัวแรกครับ L นะครับ L นะครับมีค่าเท่ากับอะไรครับ ถ้าดูข้อ 1 นะครับ L จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ LC มีค่าเท่ากับ V ส่วนด้วย AS นะครับ V ของเราคือ 0.04 AS ของเราก็คือ 0.85 เพราะฉะนั้น LC มีค่าเท่ากับครับ 0.04 หารด้วย 0.85 นะครับ มีค่าเท่ากับ LC ของเรามีค่าเท่ากับ 0.047059 นะครับหน่วยเป็นโจทย์ข้อนี้เขาไม่ให้หน่วยมานะครับ ที่จริงต้องมีหน่วยด้วยนะครับนักศึกษาเป็นหน่วยของความยาวนะครับส่วนตัวเลข Biot number นะครับ Biot number นะครับ Biot number เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนะครับสมการของ Biot number คือตัวเลข bi นะครับ Biot number นะครับถ้าเรากลับไปดูนะครับ Biot number จะมีค่าเท่ากับ S L ส่วน K ครับ S L ส่วน K มาดูเลยครับ Biot number มีค่าเท่ากับ S L C ส่วนด้วย K โจทย์ให้ S มาก็คือ 56.22 นะครับ LC เมื่อกี้เราคำนวณได้แล้วนะครับ LC คือ 0 นะครับ 0.047059 หารด้วย K K กำหนดมาแล้วครับ 0.742 นะครับ เหมือนเดิมครับ อาจารย์ขออนุญาตคำนวณด้วยนะครับ Excel นะครับ S นะเดี๋ยวอาจารย์เขียนเป็นตัวแปรดีกว่านะครับ L C K นะครับ อันนี้ก็คือตัวเลข Biot นะครับ S ของอาจารย์คือ 56.22 นะครับ LC คือ 0.047059 นะครับ K ก็คือ 0.742 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลข Biot number มีค่าเท่ากับ 56 คูณกับตัว LC แล้วก็หารด้วย K นะครับ ก็คือนะครับ Biot number คือ 3.5656 นะครับ ตรงนี้เป็น lumped system ไหมครับนักศึกษา เป็น lump ไหมครับ ไม่นะครับ เป็นนะครับ lumped นะครับ system นะครับ แค่นี้เองนะครับ นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะนะครับ เดี๋ยวน้องๆลองไปทำตารางนี้ดูนะครับว่าน้องๆสามารถทำได้ตรงไหมเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันในห้องเรียนกันเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตารางนะครับ ที่น้องๆน่าจะควรที่จะต้องฝึกทำนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยในห้องเรียนกันนะครับ